ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนายภูมิธรรมเวชยชัยยอมรับบอกว่าเป็นห่วงเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากคดีตากใบหมดอายุความจึงมีข้อกำชับให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์ไม่เพียงแต่พื้นที่ภาคใต้แต่ว่ายังต้องดูแลในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ต้องเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ นายภูมิธรรมขออย่าโยงเหตุยิงตำรวจสภ.เมืองปัตตานีหลังเสร็จสิ้นการละหมาดเข้ากับการหมดอายุความของคดีตากใบเพราะจะเป็นการขยายความให้ปัญหาในยิ่งยากต่อการแก้ไขครับ
ก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติโดยรวมส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบก็มาดูแลกันว่าเราจะดูแลยังไง
เรา
ไม่ควรเอามาเป็นประเด็นทางการเมือง
เราครับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ได้รับรายงานนะครับที่ตำรวจโดนยิงขณะละหมาดมัสยิดนะครับนี่เป็นผล after effect จากคดีตากใบหมดอายุความหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ after effect อะไรหรอกครับเราจะเกิดขึ้นตลอดไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะนั้นอย่าไปโยงไปโยงแล้วมันทำให้ความสำคัญของคดีนี้มันสูงขึ้นแล้วรู้สึกว่าเรื่องต่างๆมันไม่จบ ผมว่าจบได้แล้วครับเพราะอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บส่วนรัฐก็ไปดูแลว่าจะทำยังไงที่จะเป็นการบรรเทาเบาบางแล้วไม่ให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก
ขณะที่พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าหลังจากคดีตากใบหมดอายุความได้สั่งการให้ดำเนินการด้านข่าวและเฝ้าระวังขณะเดียวกันได้หารือร่วมกับพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเพื่อประสานกับฝ่ายการข่าวของทหารซึ่งจนถึงขณะนี้ค่ะยังไม่มีอะไรที่น่ากังวล
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็มีมุมมองความน่ากังวลของผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติศาสตราจารย์วิทิตมันตราภรณ์ที่ชี้บอกว่าแม้คดีจะหมดอายุความแต่องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศยังคงจับตาประเด็นนี้อยู่พร้อมกับมีการแนะนะครับให้ญาติผู้เสียหายขอความเป็นธรรมผ่านเวทีนานาชาติเนื่องจากการเรียกร้องโดยกลไกภายในประเทศไม่เป็นผลแล้ว ขณะเดียวกันก็ยังเชื่อว่าผลจากการขาดอายุความโดยไม่มีผู้ต้องหาหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าสู่กระบวนการของศาลย่อมต้องส่งผลต่อการพูดคุยสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับ
ไม่มี สันติภาพ ถ้าไม่มีความยุติธรรม No peace without justice ซึ่งผมก็เริ่มเรื่องนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่กรณีเดียวที่เกิดขึ้นในในประเทศเรานะครับ แต่บังเอิญเนี่ย หลายกรณีที่เกิดทางใต้โดยเฉพาะ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านเนี่ย และการการใช้พรกฉุกเฉิน การใช้กฎอัยการศึกเนี่ย แล้วก็การ ขาดความยุติธรรม หรือการลอยนวล impunity ของเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยนะครับ ก่อให้เกิดการขาดเสถียรภาพมากทางด้านจิตใจและในพื้นที่ครับ